สวัสดีท่านทุกคนทุกท่านกัน,น,นด้วยนะคะวันนี้นับอยู่ในรายการไวรุ่นชักถลุงทองนะครับวันนี้นับนี่นะเราจะมาถลุงทองนะครบในร้านค้านะครับในร้านค้าหรือที่ไหนก็ได้นะที่มันมีให้เราเสียทองกันนะครัะ <c oughs> <c oughs> คนพิซซ่าโอ้สวยๆั้งนั้นอันนี้นะเราอาจจะต้องเสียค่าหนึ่งมือนั่อนทีกลับบ้านนะครับหนึ่งเมื่ทองซื้อะไรดีนี้ฉันสวยนะท่านชมนี่สวยเหรอช่ไท่านชมสอเพื่อี่

อีทนนี่ก็ตึงนะอุ้ยอันนี่ก็ตึงจไปมบเราเลกึงพันกว่าบาทนะคือดสั่ดีนีนะลที่หมดแล้วนะทท่าราวันนี้เราจะมาดูกกันนะว่าเราได้ของใหม่กันบ้าง จะเป็นรองเท้าสีขาวนะคะแล้วส่วนของตัวผู้หญิงครับตัวละครผู้หญิงก็จะมีได้เราได้มาเป็นรองเท้านั้นท่านชมรองเท้าอันนี้นะท่านชมวยเทียนท่านชมไม่ใช่อันนี้รองเท้านั้นอยู่ไหนท่านชม จะมาลองแต่งตัวให้ผู้หญิงกันดูนะครับลองให้มันเข้ากับรองเท้าวันนี้นะครับหัวหมวยไหมน้ำชมอันนี้ก็ได้นะ่าำชมหน้ากากหน้ากากนี้นะ่าำชมเีดเทดเฮดส่วนยี่สิบสามชุดสายฟรีนะใครมีเข้าไปแต่งตาม นี่นะครับนี่ชิ้นเกนี้ก็สวยนะั่งนั่งเกงนี้ดีกว่านี่ครับรองเท้ารองเท้านี่ห้องเปลี่ยนทรงผมดีกว่าเนาะท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็ได้นะท่านผะู้ชมนี่อโหมยนี่ท่านผู้ชมนี่นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนะครับบ๊ายบาย